เนี่ยค่ะ สวยสวยแบบนี้ นี่ไงเหรอเนี่ย หมดละมั้ง สวัสดีจ้า <laughs> สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้สาวลำพามาเบิ่งเห็ดเอ่อ lobster แต่บ่มีจ้ะพี่น้อง แต่ว่าสาวลำเห็นเห็ดผึ้งค่ะ เก็บเห็ดผึ้งกันค่ะเบิ่งค่ะพี่น้อง <laughs> โอ้ย ปั่นคิงเบอรี่เลยค่ะพี่น้อง เห็ดผึ้งหวาน อุ้ยพี่น้อง เห็ดผึ้งหวานเด้นี่แหม เนี่ย เอาอยู่นี่ก็มีเห็ดผึ้งหวานเหรอ มันก็เห็ดผึ้งชนิดเดียวกันที่สาวลำเคยเก็บค่ะ แสดงว่าตัวนี้ มันก็เป็นเห็ดผึ้งหวานนะพี่น้องเนาะ ว้าว มาหาอัน มาหา lobster เจอเห็ดผึ้งหวานจ้ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ โอ้โห สุดยอดมากเลยอ่ะ ให้เบิ่งชัดๆ ดอกแรกเลยนะคะนี่ ตัดแล้วใส่ไว้คืนก่อนพี่น้อง ให้เชื้อเพิ่นเดินต่อเนาะ ดีนะเมื่อกี้สาวลำหมดความหวังแล้วพี่น้อง แบบหัน แบบไปมีเห็ดน่ะบ่เห็นเห็ดอัน เห็ด lobster หันมาเจอเห็ดอันนี้พี่น้องจ๋า ว้าต้องหาอีกค่ะ แต่ว่าสาวลำเห็นแล้วสองดอกอยู่ข้าง ข้างข้างข้างทั้งพุ่นทั้งเขา เนี่ยค่ะพี่น้อง อันนี้เก็บมาเมื่อกี้เนาะ นี่จ้ะ สองดอก ดอกนี้บ่ใหญ่ซ้ำอันเก่าจ้อย มันเน่าหน่อยนึง โอ้พี่น้อง นี่ค่ะ อุ้ย โอ้โห ขาพี่น้อง งามอยู่งามอยู่ อุ้ยนางเก็บเห็ด เสียวเห็บได้บ่เนี่ย โอ้โหพี่น้อง ดีใจ เนี่ยค่ะ เห็ดพันธุ์นี่แหละ แต่ว่าพันธุ์ดอก พันธุ์เดียวกันนะคะ เนี่ยค่ะ อุ้ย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 ร่วงร่วง เนี่ยจ้ะ ป้าดีใจแฮง ขอถ่ายรูปก่อน โอเคจ้ะ อุ้ย พี่น้องมึง เห็ดผึ้งเนยจ้ะพี่น้องดอกนึง เอ้ยไม่ใช่เห็ดผึ้งอัน เนี่ยจ้ะ เดี๋ยวเบิ่งก่อนว่ามันเนยหรือว่าเห็ดผึ้งขม อืม โอ้ อันนี้ดีค่ะ ถ้ามีเหยื่อจังซี่บ่ขมเด้อจ้ะ ถ้ามีเหยื่อจังซี่บ่ขม มาปุ๊บเราเจอแต่อะไรไม่รู้ นี่อ๋อเห็ดผึ้งเมื่อกี้นี่ค่ะ เห็ดผึ้งเนยจ้ะ เห็ดผึ้งที่มีตะข่ายหรือว่าเห็ดผึ้งอันที่เพิ่นจะมีอันเนี่ยค่ะ อันนี้ก็แซ่บด้วยจ้ะ เบิ่งค่ะเบิ่งพี่น้องดอกบานอยู่ข้างล่างนี่ อู้หลายดอกเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นบ่ <laughs> มีดอกน้อยกำลังขึ้นมาพร้อม นี่ค่ะ ก็ถ่ายรูปนี่ อืม ดอกบานเพิ่น ดอกสีส้มที่สาวลำเก็บเมื่อกี้นี่ ตอนแรกเห็นดอกแรกอยู่ข้างเทิงจ้ะ ลงมาข้างล่าง เนี่ยพี่น้องผักติ้ว อันนี้ใช่ไหมเนี่ย นี่ค่ะ ผักติ้วที่พี่น้อยพาเก็บ เต็มเลยจ้ะอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวต้องให้พี่น้อยมา confirm เลยจ้ะพี่น้องจ้ะ เนี่ยค่ะ นี่แม่นอยู่ใบยักษ์ๆเนี่ย ใบแก่เพิ่น อันนี้ อันนี้สีขาวมั้ยเนี่ย เป็นขนๆ เดี๋ยวขอซิมหยอดหนึ่งก่อนโอ้เห็นเห็ดอีกดอกหนึ่งอืม เดี๋ยวซิมนี่ก่อน อืม เปรี้ยว แม่นค่ะ เต็มเต็มถนนเลยค่ะพี่น้อง เดินถ่ายเบิ้ง นี่ค่ะ ตลอดเลยค่ะพี่น้อง ต้นผักติ้วจ้ะ สมๆแม่นอยู่ ใส่เห็ดเขาเมื่อกี้นี่ โอ้อยู่นี่ นี่จะเห็ด อุ้ย โอ้ ดอกน้อยๆ หลายดอกอยู่นี่ นี่เด้ กำลังออก พุ่น ฮ่า อีกดอกนึง ล้างกระเป๋าก่อน นี่ค่ะ นี่ฮ่า ปีที่แล้วเก็บเห็ดอันนี้แหละค่ะพี่น้อง โดนอัน สละอีก โดนไอ้นั่นต่อย นี่ยังน้อยอยู่จ้ะ สองดอกตรงนี้ น้อยอยู่ เอาไว้นี่แหละ แต่เมื่อกี้เหมือนเห็นดอกอยู่ข้างในอะ ดอกใหญ่ ว่ามันหลายดอก ขอปาดขาก่อนจ้ะ นี่ ถ้าบ่มีอันนี้ถ้าเป็นสีแบบนี้ หัวเขียวๆข้างเทิงนี่ส้มค่ะ เอ้ยขมค่ะเด้อค่ะเด้อ อย่าไปเก็บกินเด้อ อย่าไปเก็บเด้อพี่น้องอยู่อเมริกานะ มันขมแห้งสาววิลัม เคยเก็บไปละ อันที่เป็นสีเหลืองๆแบบนี้นะจ๊ะ แต่ว่า เพิ่นจะแบบ จะบ่มีอันตัวหุ้ม แบบนี้เนาะ ตัวนี้มันจะมีตัวหุ้ม แซ่บอยู่จ้ะอันนี้ มาค่ำค่ะมื้อนี้ ว่าจะมาแต่หัวค่ำแล้วข้าแต่ตัดต่อวิดีโอจ้ะพี่น้อง ว่าจะมาแต่เช้า <laughs> ข้าแต่ตัดต่อวิดีโออยู่จ้ะ เดี๋ยวค่ะเห็ด ไปต่อจ้ะ พี่น้องมาสังเกตเห็ดมันปูเบิ่งค่ะ แห้งเริ่มแห้งแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ อืม โอ้ดอกบงาม <laughs> จ้ะพี่น้อง หลังจากที่เดิน อัน นี่เห็ดเนาะพี่น้องเนาะไปหาเห็ด lobster มันบ่มีจ้ะสาวลำก็เลยมาเก็บเห็ดแต่ดำ นี่ค่ะ มาสำรวจเบิ่งว่าเพิ่นแห้งบ่จ้ะพี่น้อง เห็นมันปูก็เอาเด้อจ้ะมันปูสาวลำเก็บไปบ่เหลือเด้อพี่น้องกินหมดแล้ว เห็ดกินหมดแล้วไอ้บ่แม่นแต่ว่าเห็ดกินอย่างเดียวอะค่ะตากแห้งพร้อมนี่ค่ะอันนี้ขม ที่สาวลำเว้าฮอดค่ะขมแห้งค่ะพี่น้องขมแห้งค่ะหัวออก ดำๆเขียวๆนะคะ คล้ายๆสีเดียวกันก็ที่สาวลำเก็บเลยจ้ะพี่น้องแต่ว่ามันขมเด้อค่ะเด้อ ขมแบบเป็นปาน เห็ดพิษเลยค่ะ เนี่ยค่ะเห็ดมันปู จ้ะพี่น้อง เก็บเห็ดมันปูไปน้ำค่ะมื้อนี้เนาะ นี่ค่ะเดี๋ยวจะตัดขาเก็บกล่องไว้ก่อน คนมาเล่นน้ำหลายแห้งพี่น้อง ถ้าไปหาเห็ดมันปูก็พอได้อยู่จ้ะแต่ว่ามื้อนี้สาวลำสิมา สำรวจเห็ดแต่ดำอีกจ้ะ มื้อนี้ขอตัดขาไปพร้อมเนาะพี่น้องเนาะ ตัดไว้นี่เลยจ้ะ ปุ๊บ <laughs> พี่น้องจะเห็ดก็เริ่มจะ <laughs> เพิ่นไม่ได้แห้งแบบกรอบเด้อค่ะ แต่ว่าเพิ่นบ่มีน้ำลงมาใส่เพิ่นก็เลยเป็นสีแบบนี้แหละจ้ะ เริ่มจะแห้งแล้วจ้ะก็เฮาก็เก็บได้เลย เนาะเดี๋ยว ถ้าฝนบ่มา <laughs> ยี่ห้อเดิมจ้ะ ก็จะอด สำหรับเอากรรไกรมาเด้ แต่ว่า <laughs> เอาไว้ในรถค่ะ เพราะว่าไปเบิ่งเอ่อเห็ดอัน lobster ก่อนน่ะนะ พอไปเบิ่งแล้วบัดนี้ มันบ่มีจ้ะสาวลำก็เลย ตอนแรกว่าจะกลับไปเอาอยู่รถเนาะกรรไกร บัดนี้มันบ่มีสาวลำก็เลยเลยมาเลยจ้ะ ขี้คร้านย่างกลับไปรถ ตอนแรกว่าจะเอากันกระตะตะกร้ามาแยกจ้ะ เพราะว่าเห็ดแตดำกับเห็ดตัวเนี้ย มันจะเฮ็ดให้สีไปผสมกับเห็ดตัวอื่นน่ะจ้ะพี่น้อง ต้องแยกแยกมุมจ้ะ ก็ต้องเก็บเอาดอกจั่งซี้ก็เอาจ้ะ อันนี้เขาบ่เอา มื้อนั้นเก็บเห็ดหลุดมือบ่รู้โตจ้ะพี่น้อง เนี่ยดอกน้อยๆก็หลายอยู่จ้ะ เนี่ย ก็ทิ้งไว้ก่อนค่ะ เสี่ยงดวง เสี่ยงดวงเอาว่าเพิ่นจะใหญ่บ่เนาะ จ้ะพี่น้อง เห็ดก็เริ่มจะ เริ่มโตน้อยๆนึง ความโตกับเพิ่นก็ขยายขึ้นมาน้อยนึงจ้ะ แต่ว่า เพิ่นบ่เพิ่นบ่ได้แห้งกรอบนะคะ ถ้าฝนตกมาเพิ่นก็ จะเด้งจะใหญ่จะใหญ่อยู่จ้ะ แต่ว่ากลัวว่า กลัวฝนจะมาย้านเพิ่นแห้งก่อนน่ะจ้ะ เสียดายเนาะ เอาดอกน้อยๆเพิ่นไว้จ้ะ ดอกเอ้ย พอเก็บก็เก็บจ้ะ เห็นบ่แห้ง อันซุมนี้แห้งทิ้งหมด คือฝนบ่มาเพิ่นก็จะโอ้พี่น้องแห้งตายกันเยอะเลยค่ะ แห้งหมดเลยจ้ะพี่น้องจ๋า อุตส่าห์ทิ้งไว้ให้เพิ่นใหญ่นะ เพิ่นก็ใหญ่บ่ได้จ้อย เล็บ <laughs> เล็กยิบยิบเห็ดยิกเห็ด ดำหมดแล้ว โอ้ อืม ตัวนี้สวยตัวนี้สดชื่นขนาดเลยจ้ะ ตัวสดชื่นมันจะเป็นสีแบบนั้นแหละจ้ะ อุ๊ย ดื้อละ เนี่ยค่ะตัวไหนที่มันสดชื่นมันจะสีแบบนี้เลยค่ะ แล้วเพิ่นจะบานใหญ่มากถ้าได้น้ำจ้ะ ก็ใหญ่กว่านี้เท่านึงเลยค่ะพี่น้อง ดอกนี้สวยค่ะ อืมสมชื่น อยู่ใต้ใบไม้ มื้อนี้บ่ได้ย่างค่ะมาเก็บแต่ตรงนี้ก็ต้องกลับจ้ะเพราะว่าแฟนเพิ่นมานั่งถ่าอยู่ในรถ ถ้ารอบหน้าเฮามาเฮาก็คงต้องรอเห็ดรุ่นใหม่แล้วจ้ะ เห็ดรุ่นนี้ก็ ยังมีอยู่ค่ะรุ่นนี้ค่ะถ้าเพิ่นรอดก็เฮาก็ค่อยมาเก็บจ้ะ หมายถึงว่าถ้าฝนตกเฮาค่อยมาเก็บเพิ่น เพิ่นใหญ่เติบอยู่พี่น้อง ใหญ่ขึ้นหลายเติบอยู่ เสียดาย ฝนบ่ตก ถ้าฝนตกจะงามกว่านี้จ้ะ แล้วก็ใหญ่กว่านี้พร้อม อุ้ยดอกน้อย สาวลำจะเหยียบดอกน้อยแล้วพี่น้อง โอ้เหยียบไปเรื่อยๆเพิ่นก็ ลามไปเรื่อยๆเด้อเนี่ย อุ้ยโอ้ขึ้นทางเทิงหลายเติบ เฮ้ย เดี๋ยวค่ะ ขอวางก่อน อุ้ย <laughs> ดอกเล็กดอกน้อย โดนเราเหยียบแน่ๆเลย โอ้สวยอะ แห้งแล้วอะเริ่มแห้งแล้วอะ นี่ค่ะดอกใหญ่มื้อนั้นที่สาวลำบ่ลงมาเอาเพิ่นใหญ่ขึ้นมาบักหลายหนึ่งเลย นะคะ นี่นี่ ย่านเหยียบดอกน้อยก็เลยบ่ลงมาเอา นี่ค่ะ โอ้ แต่ว่าสีเพิ่นจะ เทาๆแบบนี้เด้อค่ะเพราะว่าเพิ่นบ่มีน้ำเนาะบ่โดนฝน เอา เนี่ยค่ะ โอ้สวยมาก แบบนี้ยังดีเนาะพี่น้อง ก็ยังโอเคอยู่ค่ะ ได้เก็บอยู่ เล็กๆน้อยๆเอาไว้ก่อนจ้ะ เดี๋ยวเพิ่นก็จะโตไปเรื่อยๆข้างเทิงอีก จ้ะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา <laughs> เอาไปทำที่บ้าน และเราก็จะได้เชื้อเห็ดด้วย เอาไปทิ้งไว้ในป่าบ้านเฮาจ้ะ ขาเพิ่น อุตส่าห์เอากรรไกรมาพี่น้อง <laughs> บ่ได้เอา ผัดเอาไปไว้นำกระตาอีกอันนึงกระตาน้อย ว่าจะเอามาเก็บเห็ดอันนี้โดยเฉพาะ ผัดบ่ได้ไปเอามาจ้ะ ที่จริงแล้วเอ่อถ้ามันถ้ามันดอกใหญ่อะนะสีดำๆแบบนี้มันแห้งอยู่ในป่าเสียจ้ะ ฝรั่งเพิ่นก็ยังบอกเลยว่ามันยังกินได้คือกันเพราะว่ามันแห้ง เขาก็เอาไปใส่น้ำมันก็คืนโตคือจังที่เขาไปตากแห้งเลยจ้ะ จังซี้ โอเคเขาจะไปเบิ่งข้างเทิงจ้ะ อืมพี่น้อง ถ้าเกิดเพิ่นเจอ น้ำนี่ เพิ่นสิงามยังคักเลยจ้ะ เสียดายแห้งดูดอกเล็กๆแห้งเริ่มแห้ง เริ่มแห้งแล้วเนี่ย เห็นบ่นี่ค่ะเพิ่นจะรอดไหมเนี่ยเพิ่นแห้งแล้ว แห้งแล้วเด้นั่น เนี่ยค่ะดำๆจังซี่แห้งแล้วจ้ะ มันแห้งแล้วก็จะเป็นจังซี่แหละค่ะ เก็บให้เบิ่งซื่อเด้อค่ะเนี่ยค่ะ ถ้าเฮาบ่เอาถ้าเฮามาบ่ทันได้ฝนบ่ตกใส่ก็อดจ้ะ เนี่ยค่ะต้องสังเกตเบิ่งว่าอันใดเริ่มแห้งก็ ต้องเก็บจ้ะเพราะว่า เขาบ่ใหญ่แล้วจ้ะ เขาก็สิใหญ่บ่ได้แล้วนี่ค่ะเห็ดผึ้งขมแห้ง ตัวนี้จะขมแบบขมมากๆเลยค่ะพี่น้องค่ะ เนี่ย ขมแบบโห แบบ แบบบรรยายบ่ถูกอ่ะ ขมเกิน เนี่ยค่ะพี่น้อง สวยๆแบบนี้ นี่ใหญ่แล้วเด้นี่ นี่เล็กๆค่ะ ดอกเล็กก็เหลือหลายอยู่พี่น้อง เบิ่งอันนี้เริ่มแห้ง แล้วก็จะเอาดอกน้อยๆไว้จ้ะเออไม่ใช่ ดอกใดนี่เออใช่เอาดอกน้อยๆที่มันบ่แห้งอาจจะไว้ ดอกใดเริ่มแห้งก็จะเอาจ้ะ เนี่ยค่ะพี่น้อง นี่ใหญ่เติบแล้ว บางอันก็บ่เอาเด้อจ้ะ ทิ้งไว้ให้ลอง ให้เพิ่นใหญ่เบิ่งว่าเพิ่นจะใหญ่บ่ เดี๋ยวค่อยกลับมาอีกจ้ะพี่น้องเนี่ยค่ะ หมดละมั้ง นี่ปังนี่ สองดอก ดอกนี้ร่วง ขาขาดแล้ว นี่ค่ะ ได้เห็ดแล้ว โอ้มื้อนี้มาได้คลิปหนึ่งเด้อค่ะเด้อ เปิดเบิ่งเบิ่ง อื้อหือหอมมากเลยอะ เดี๋ยวขอไปทำความสะอาดที่บ้านนะจ๊ะเนาะ ซุ้มนี่น่าจะเก็บได้มั่งเหรอ โอ้ย นี่ก็จะเดี๋ยวไว้พันใหญ่ก่อน เอาบ่หอด <laughs> อันนี้ก็เหมือนกัน เดี๋ยวจะทิ้งไว้จ้ะ ยังงามเลย เอาไว้ให้เพิ่นใหญ่เนาะ นี่ค่ะ สวยมาก ดอกน้อยๆจ้ะ ก็ถือว่าฝนเพิ่นจะมาทันเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ โอเคจ้ะพี่น้องจ้ะสำหรับก็ สิ ปิดคลิปไว้แค่นี้เนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะ ก็คือเฮ็ดที่ได้ก็โอเคอยู่จ้ะพี่น้อง ก็หลายอยู่ค่ะ เบิ่งค่ะนี่ ดอกใหญ่เลยค่ะ เทื่อแรกที่เห็นเห็ดแบบ คือเห็ดเอ่อคิงโบลีฟอหย่างจังซี่ค่ะหน้าตาคล้ายๆกัน เห็ดผึ้งหวานนะคะก็ก็ถือว่า ใกล้เคียงอยู่เด้พี่น้องว่าบ่โอเคค่ะพี่น้องคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้สาวบุญล้ำนำด้วยค่ะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจและ ให้มีกำลังใจเฮ็ดต่อไปนะจ๊ะ <laughs> โอเคจ้ะสาวบุญล้ำมากกว่าผิดว่าถือต้องขอโทษขออภัยนำเด้อค่ะเด้อคลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะจ้า ไหนอยู่ไหนเอ่ยค่ะสวัสดีจ้ะบ๊ายบาย พี่น้องจ๋าสาวบุญล้ำขอแถมก่อน เบิ่งค่ะคือใบไม้แห้ง บานเบลอเทอเลยจ้ะ เห็ดผึ้งแม่มด ก็ตก นะคะ พี่สาวมาแข้ง จะไปฝากพี่น้อยค่ะ เห็ดนี่ก็แซ่บเลยค่ะเห็ดผึ้งแต่ว่าเพิ่นบ่สมบูรณ์ปานใดจ้ะ เพิ่นจะออกสีม่วงๆอะจ้ะนี่ สีม่วงๆอ่อนๆค่ะ ทั้งหัวทั้งขาจ้ะ Wow, no worm, so perfect.
Finished already. Mushroom. How is it?
Excellent.
<laughs> A minute second. How is it? The mushroom.
Delicious mushrooms.
Good. <laughs>